Aquaman ภาคที่ 2 Aquaman and the Lost Kingdom ปล่อยตัวอย่างแรกออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เห็นชัดๆเลยครับว่า Aquaman and the Lost Kingdom มีความต่างจาก The Flash ตรงที่คราวนี้ไม่ได้ DC ไม่ได้เล่าเรื่องที่มันไปพันกับจักรวาลของตัวเองในเรื่องอื่นเลยครับ Aquaman จะเล่าเรื่องราวของ Aquaman แทบจะล้วนๆเลย ก็เป็นความแค้นระหว่าง Aquaman กับ Black Manta ไอ Aquaman ไออาเธอร์ไปชวน King Orm มากับพี่น้องชายกลับมาช่วยเหลือกันอะไรแบบนั้นแหละครับ จะเป็นเรื่องราวเหล่านั้นมากกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ในระหว่างที่เรารอ Aquaman and the Lost Kingdom อยู่เนี่ย มันก็มี concept art ออกมาครับ เป็นชิ้นนี้ครับ ผมมองไปผมก็มองไม่ออกนะครับ ว่า batman อยู่ตรงไหนนะครับ แต่เขาบอกว่า concept art ชุดนี้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของบท Aquaman 2 ที่ร่างมาตั้งแต่ปี 2018 เขาบอกว่าบทดั้งเดิมของ Aquaman 2 เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Aquaman เป็นหลักอย่างเดียว แต่ว่าในตอนท้ายเนี่ย พูดไปมันจะคล้ายๆกับ Avengers ภาคแรกนะครับ ที่ตัวละครทีม Avengers พวก Iron Man Incredible Hulk Thor Hawkeye Black Widow มีกัปตันอเมริกาเนี่ยรวมตัวกันที่นิวยอร์ก แล้วก็ Avengers Assemble ครั้งแรกนะครับ แล้วก็กลายเป็นแบบซีนจำอย่างนั้นน่ะ Aquaman 2 จริงๆ ก็จะเป็นแบบนั้นครับ เขาบอกว่ามันจะเกิดสงครามกลางเมือง Aquaman ก็จะรวบรวมทุกคนมาช่วยกันต่อสู้ครับ ในทุกคนที่ว่าเนี่ย รวมถึง Justice League ด้วย มีการให้ข่าวครับว่าจริงๆแล้ว อ๋อ ไอยานนี่มันคือยานของ batman เหรอ อ๋อ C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  ยานหุ่นยนต์คือยาน batman ใช่ครับ มันก็เลยมีการ confirm ครับว่า Aquaman จริงๆ จะมี batman ของเบน แอฟเฟล็กอยู่ แต่สุดท้าย ในโค้งสุดท้ายก่อนจะเริ่มต้นถ่ายทำเนี่ย เขาตัดออกเฮี้ยนเลยครับ Justice League แล้วก็ batman ทั้งหมด ไม่เหลือเลย เรื่องการตัดสินใจตัดตัวละคร batman กับ Justice League ทั้งหมดออกไปนะครับ อันนี้มี 2 ทฤษฎีทำไม DC ทำแบบนั้น จากการวิเคราะห์นะครับ ทฤษฎีแรก ทฤษฎีที่ 1 เขาบอกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน The Flash อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีในเชิงเนื้อเรื่องครับ เพราะถ้าใครได้ดู The Flash เนี่ย จะจำได้ว่าการย้อนกลับไปของบิลลี่ อเลนในการพยายามจะไปแก้ไขอดีตของครอบครัว แล้วมันส่งผลกระทบจนตัวเองต้องพยายามแก้ไข จนทุกอย่างแก้ไขกลับมาได้เหมือนเดิมแล้ว แต่แกก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง จนเกิดความบิดเบี้ยวเกิดขึ้นใน จักรวาลหลักที่แกอยู่ปัจจุบันนี้พูดแบบนี้ดีกว่า แต่ไม่ได้เฉลยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ความบิดเบี้ยวที่เกิดขึ้นในตอนท้ายของ The Flash เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าจักรวาลหลักที่เรากำลังดูอยู่ของ DC ถ้ามันเกี่ยวเนื่องกันแล้วเราเรียกมันว่าเป็น Snyderverse ทั้งหมดเนี่ย มันต้องมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปแล้ว ดังนั้นถ้าดันไป ไม่เปลี่ยนใน Aquaman เนี่ย ไปเป็น Justice League ทีมเดิม batman ก็ดันเปลี่ยนตัวอีกแบบเนี้ยมันเขาไม่รู้จะเอายังไงครับ ดังนั้นมันจึงเป็นทฤษฎีทางส่วนของเนื้อเรื่องที่ The Flash ทำแบบนี้ Aquaman จึง อย่าไปแตะเรื่องนั้นดีกว่า เพราะถ้าไปแตะเดี๋ยวมันจะยุ่ง ก็เล่าเรื่องเฉพาะเกี่ยวข้องกับ Aquaman อย่างเดียวไปเลย สะดวกกว่า นั่นเป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องครับ ส่วนทฤษฎีที่ 2 ครับ ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง แต่ก็ยังเกี่ยวกับ The Flash อยู่ดีครับ ทฤษฎีที่ 2 ก็คือ เพราะ The Flash ทำการ cameo ตัวละครจาก DC จนกลายเป็นจุดขายหลักครับ แล้วไม่ดียังไง ดีสิ ตอนดูสนุกจะตาย มีทั้ง batman หรือว่าไอ้บรูซเวนตัวเก่า มีซูเปอร์แมนแบบใหม่ มีแฟลชตั้ง 2 ตัว และไหนจะมี World Collide แล้วก็มีตัวอื่นๆโผล่มาอีกเต็มเลย สุดท้ายมีเซอร์ไพรส์ batman ให้อีกตัวด้วยซ้ำไป ตื่นเต้นจะตาย ตื่นเต้นนะใช่ <coughs> แต่มันล้มเหลวมากครับ ดังนั้น จุดที่ The Flash ทำตัวเป็นคล้ายๆหนังรวมยอดมนุษย์ของ DC ทำตัวเป็นเหมือน Justice League ไกลๆเนี่ย แล้วไม่พอมีฉาก Justice League อยู่ในหนังด้วยเนี่ย มันค่อนข้างสะท้อนให้เห็นว่าตัวหนัง ไปได้ไม่ดีครับ ถึงแม้จะไม่ใช่เหตุผลของการรวมตัวละครเป็นหลักก็ตาม แต่การขายเรื่องการรวมตัวละครของ Justice League ไม่ work ใช้ไม่ได้ แล้วถ้าจะขายให้ได้ควรจะทำตัวเป็นหนังเดียวๆที่ชัดเจนมากกว่าว่าขายเรื่องอะไร ดังนั้นแล้วอันนี้น่าจะเป็นทฤษฎีที่สอดคล้องกับเรื่องของความล้มเหลวของ The Flash ครับ ที่ทำให้ทาง Warner Brothers ตัดสินใจว่าเฮ้ย Aquaman มันท้ายแล้ว เดี๋ยวมันเจ๊งอีกจะแย่เพราะมันเจ๊งไปเยอะแล้วนะตอนเนี้ย ให้เขาเล่าให้เจมส์วานเล่าเรื่องราวของ Aquaman แบบเพียวๆไปเลย แล้วเราก็ขายว่าเป็นหนัง Aquaman อ่ะเพราะว่า Aquaman 1มันได้ตังค์ คนมาดูก็ได้ไม่ต้องสับสนว่ามันมีตัวนั้นตัวนี้มาแย่งซีนแบบเนี้ยเอาอันนี้แล้วกันไปแบบตรงๆ Aquaman คือ Aquaman เนี่ยน่าจะ work กว่า ดังนั้น สรุปได้ว่า ไม่1ก็2น่าจะเป็นเหตุผลครับ ที่ทำให้ในภาพยนตร์เรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom ไม่มีพวก Justice League ปรากฏตัวมา พอพูดถึง Justice League ไม่ปรากฏตัวมาใน Aquaman เนี่ย มันก็นำมาซึ่ง ข้อสรุปต่างๆอีกมากมายครับ ที่เกี่ยวข้องกับ DC Extended Universe เดิม อย่างที่ทุกคนทราบครับว่าทาง Warner Bros. ตัดสินใจ ปรับโครงสร้างขนาดใหญ่เกี่ยวกับภาคส่วนของการผลิตหนังที่มันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ของตัวเอง ที่เราเรียกว่าจักรวาล DC นี่แหละครับ เขาตั้ง dc studio ขึ้นมาเลย แล้วก็ dc Studio ก็ได้ผู้บริหารใหม่ 2 คนเป็นปีเตอร์สแฟรนกับคุณ james gunn มาดูแลหนังมีการเปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมามากมาย แล้วก็ตั้งชื่อเซตแรกว่า God and Monster God and Monster ก็จะเป็นหนังใหม่ทั้งนั้นนะครับ หนังใหม่ล้วนๆ มีตัวละครมีการ cast ตัวละครใหม่เต็มไปหมดเลย มีทั้งหนัง มีทั้งซีรีส์ มีทั้งการ์ตูน ที่จะเป็น canon กันเต็มไปหมดครับ ซึ่งจะเรียกโดยรวมว่า dcu ดังนั้นปิดฉาก 100% เลยใช่ไหม DC Extended Universe หรือว่า Snyderverse เนี่ย เริ่มอย่างนี้ก่อน อันนี้ชัวร์ครับ Aquaman น่าจะไม่มีแล้ว เพราะว่าทาง Variety บอกว่าเจสันโมมัว วงในเขารายงานว่าเจสันโมมัวน่าจะกลับมาใน dcu แต่จะไม่ได้มารับบท Aquaman จะเป็นค่อนข้างยืนยันแล้วว่าเจสันโมมัวน่าจะกลับมารับบทเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าโลโบ และจะปรากฏตัวใน Superman Legacy ที่ james gunn เป็นคนกำกับ และเป็นหนังแบบ Standalone จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้ครับ แต่ถ้าใน Aquaman and the Lost Kingdom Justice League ก็ไม่มีข่าวประกาศชัดเจนแล้วว่าเจสันมมัวจะไม่กลับมารับบทเป็นอาร์เธอร์เคอรีหรือว่า Aquaman แล้ว จะไปเป็นตัวอื่นเลย นั่นเท่ากับว่า ปลายทางของ Justice League Snyder Cut ได้ถึงมาเดินทางมาถึงแล้วครับ เราจะได้เลิกกังวลสักทีครับว่า ไอ้ที่ james gunn ประกาศอะเอ๊ะแกลกระโดดมันก็จะได้กลับมาอยู่ เอ๊ะมีอแมนดาวอลเลอร์มีฮาร์ลีควินอยู่ตกลงมัน reboot หรือมัน reboot หรือมันทำต่อกันแน่ มัน soft reboot หรือเปล่ามันยังไงกันแน่ ผมว่าณตอนนี้ค่อนข้างจะสรุปได้ชัดเจนครับว่า DC Extended Universe จบลงแล้ว ไม่ทำต่อแล้ว เรื่อง batman แชแซมอะไรที่เคยเล่ามาตั้งแต่ Man of Steel นะครับ แล้วก็ลากกันมา Bat v Superman Dawn of Justice Justice League อะไรก็ตามเนี่ยเยอะแยะเนี่ย โละเลยครับ โละ100%ตัวละครที่เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ไหม ใช่ Amanda Waller Harley Quinn Peacemaker พอพูดได้ แล้วอาจจะมีอีกบางตัวที่เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ถึงแม้จะรับบทเดิม แต่ก็เป็นบทเดิมที่เริ่มต้นเล่าใหม่ ไม่ได้เล่าต่อจากอันเดิม ดังนั้นปิดฉากจาก Snyder Cut อย่างแน่นอนครับ อันนี้ไม่ได้เป็นเรื่อง move on หรือไม่ move on จาก Snyder Cut นะครับ แต่ว่า james gunn เขาทำไม่ชัดเจนครับ james gunn เขาประกาศแบบ มันเหมือน soft reboot แล้วมันไม่ส่งผลดีกับ DC ครับดังนั้นผมว่ารอดูพูดแบบนี้ได้เลย รอดูของใหม่ได้เลย ว่า Snyder Cut ที่จบไป Snyderverse ที่จบไป รุ่งอรุณใหม่ของ DC ที่ชื่อว่า DC Universe เนี่ย ที่จะเริ่มต้นที่ Superman Legacy จะออกมาเป็นอย่างไร เหมือนที่บอกครับ ไอ้ Blue Beetle จะอยู่ไหม อยู่ แต่ก็จะไม่ได้เป็น Blue Beetle ที่หยิบตะกอนมาจาก Blue Beetle ที่เราเพิ่งดูไปครับ เจมส์วานจะเอามาแต่ james gunn จะเอามาแต่ตัวละคร เอามาปล่อยในจักรวาล DC ใหม่ โดยไม่สนใจเรื่องเดิมที่เคยเล่าไปแล้ว คัดตัดแล้ว ทิ้งเลย ไม่เอา เอาเรื่องใหม่ทั้งหมด 100% ซึ่งผมว่าถ้าเลือกแบบนั้นจริง เป็นทางเลือกที่ถูกต้องจริงๆครับ